หลักการและเหตุผล เนื่องจากเขาแดงและเขาน้อย จังหวัดสงขลา ได้มีปัญหาการบุกรุกพื้นที่เขตโบราณสถานสำคัญ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่โบราณสถานเขาน้อยและเขาแดง ซึ่งผิดกฎหมายมาตรา 32 (36) ผู้ใดบุกรุกโบราณสถานหรือทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ซึ่งประโยชน์ซึ่งโบราณสถาน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 700,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นสมาชิกกลุ่มของกระผมจึงให้ความสำคัญกับการบุกรุกพื้นที่ในเขตโบราณสถานเขาแดงและเขาน้อย จึงต้องการให้คนภายในประเทศและนอกประเทศ ให้ความสำคัญกับเขตโบราณสถาน รวมถึงให้ผู้ชมวิดีทัศน์ให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์โบราณสถานสำคัญและสิ่งแวดล้อมที่เป็นสมบัติของประเทศชาติ เพื่อให้คนภายในประเทศได้ตระหนักถึงความสำคัญของโบราณสถานและทรัพยากรธรรมชาติ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้คนภายในประเทศและนอกประเทศ ลดการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติในเขตโบราณสถานเขาน้อยและเขาแดง 2. เพื่อสร้างจิตสำนึกให้คนในประเทศและนอกประเทศ โดยการให้ชมวิดีทัศน์เพื่อตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อมและโบราณสถาน 3. สอนให้รู้จักถึง รู้คุณโทษในการทำลายทรัพยากรธรรมชาติหรือบุกรุกเขตโบราณสถานให้มากยิ่งขึ้น
เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ กลุ่มผู้สูงอายุ และเยาวชนเด็กและผู้ใหญ่ที่ดูวิดีทัศน์ปลูกจิตสำนึก เป้าหมายเชิงคุณภาพ กลุ่มผู้สูงอายุและเยาวชนเด็กและผู้ใหญ่ที่ได้ดูวิดีทัศน์และเกิดจิตสำนึกและตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
วิธีการดำเนินการ 10 มีนา 2566 ประชุมวางแผนโครงการ 13 มีนา 2566 แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ 15 มีนา 2566 จัดกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ 16 มีนา 2566 สำรวจความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม 18 มีนา 2566 สรุปผลกิจกรรมและรายงานผล ส่วนระยะเวลาของการดำเนินการตั้งแต่ 10 มีนาคม 2566 จนถึง 18 มีนาคม 2566 ครับ
สถานที่ดำเนินการ ห้องสวัสดิการสังคม ห้อง B ชั้น B ที่ 1 และบนสื่อออนไลน์ งบประมาณรวมทั้งหมด 300 บาท ค่าเดินทาง 250 บาท ดังนี้ ค่ารถไปกลับสำหรับ 4 คน 250 บาท ค่าใช้สอยจำนวน 50 บาท ดังนี้ ค่าปากกา 4 เล่ม 20 บาท ค่าสมุด 3 เล่ม 30 การติดตามประมวลผลโครงการ อ่านคอมเมนต์ใต้คลิป สำหรับท่านที่ไม่ใช้ Google Form ก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ แปะลิงก์ Google Form เพื่อประเมินความพึงพอใจในคนที่ดูวิดีทัศน์ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. คาดว่าผู้คนที่ได้รับชมวิดีทัศน์จะได้ตระหนักถึงความสำคัญของมรดกประเทศ 2. ผู้ชมวิดีทัศน์ได้ตระหนักถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติมากยิ่งขึ้น 3. ได้มีความรู้เกี่ยวกับโบราณสถานมากยิ่งขึ้น